Hmm.
อิ่มอร่อยเต็มกล่อง
มีกรดอะมิโนเก้าชนิด
โอเมก้าสามหกเก้า
โอเมก้าและตาซ
เบื้องต้นเรารู้มาว่าโจทย์ของเขาก็คือ โต โตมากับแลคตาซอย
ถ้าจะทำวิดี ถ้าเราจะทำโฆษณา เริ่มต้นตอนเริ่มต้นทำอะไร
Film this. You just film all of this at one time. And then, because see, she's changing her outfit, okay, because she's playing both roles. So she's wearing this outfit.
Everyone is so he said
ดูด
อย่าเพิ่งดูดอย่าเพิ่งดูดโอเค ต้องเปลี่ยนช็อตแล้วใช่ไหม ดู
สาม action หนึ่งสองสาม action
Smile smile Action ยิ้มยิ้ม นั่ง แล้วก็หยิบนมสองกล่อง
เร็ววิ่งเร็วหน่อย Action
ไม่มีกล่องนมไหมพูดใหม่สิ
โอ้ยมันพูดไม่ได้ถ้ามันไม่มี
ท่องก่อนท่องก่อนมีแบบนี้เยอะมาก ต้องได้แน่นอนอิ่มอร่อยเต็มกล่องหรือโอเมก้าสามเก้า
โอเค แล้วก็พร้อมกันคำว่าอะไรคะ
โตไปกับแลคตาซอยที่สาม
มีกฎ อัน
อามิก้า
อันอะมิโก
อิ่มอร่อยเต็มกล่องอามิโนกา
อามิโนอะมิโน
กา
มีเอ้ยอิ่มอร่อยเต็มกล่องนะคะ
มีกรดอะมิโนเก้าชนิด
โอเมก้าสามหกเก้า
โตไปกับแลคตาซอย
พูด ใครพูดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย